สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งที่รักทุกคนนะคะสำหรับวันนี้มาพบกับกิจกรรมการเรียนการสอนออนไลน์ วิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี กับคุณครูเมธินีศรีแก้วกุลเช่นเคยค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะนักเรียนจะเป็นกิจกรรมการเรียนการสอน เป็นการสรุปความรู้ เรื่องการเกิดหินแต่ละประเภทนะคะนักเรียน นักเรียนพร้อมหรือยังคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วไปเรียนพร้อมๆกับคุณครูได้เลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปเริ่มเรียนในเนื้อหานะคะนักเรียน เรามาดูแผนผังประจำหน่วยการเรียนรู้ในหน่วยการเรียนรู้ที่แปด หินในธรรมชาติกันก่อนเลยค่ะ สำหรับหน่วยการเรียนรู้ที่แปดนี้ เราจะเรียนอยู่สองหัวข้อที่สำคัญคือ หนึ่ง หินรอบตัวเรา และ สอง การศึกษาลักษณะภายนอกของหินนะคะนักเรียน มาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัดที่สอดคล้องกับบทเรียนนี้ จะตรงกับมาตรฐานการเรียนรู้ ว สามจุดสอง ตัวชี้วัด ป สองทับหนึ่ง อธิบายลักษณะภายนอกของหิน จากลักษณะเฉพาะตัวที่สังเกตได้ เด็กๆยังจำได้ไหมคะ เกี่ยวกับกระบวนการเกิดหิน หินเป็นของแข็งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ซึ่งเป็นสารผสมที่เกิดจากการเกาะตัวกันแน่นของแร่ตั้งแต่หนึ่งชนิดขึ้นไป หรือเป็นสารผสมของแร่กับแก้วภูเขาไฟ หรือแร่กับซากดึกดำบรรพ์ หรือของแข็งชนิดอื่นๆ หินจะมีหลายลักษณะ มีหลายรูปร่าง มีรูปร่างที่แตกต่างกันออกไป มีสีสันที่ต่างกันออกไป ตามถิ่นที่ การจัดจำแนกประเภทของหินตามลักษณะการเกิด จึงสามารถจำแนกออกได้เป็นสามประเภทคือ หนึ่ง หินอัคนี สอง หินตะกอน และ สาม หินแปรค่ะ ซึ่งหินอัคนีนั้นนะคะ จะเกิดจากการเย็นตัวลง และเกิดการแข็งตัวของหินหลอมเหลว ทั้งหินหลอมเหลวที่อยู่ภายใต้เปลือกโลก และหินหลอมเหลวที่อยู่ภายนอกเปลือกโลกนะคะนักเรียน ซึ่งในวันนี้นะคะนักเรียน คุณครูเมย์ก็มีคลิปวิดีโอความรู้เกี่ยวกับกระบวนการเกิดหินอัคนีมาให้นักเรียนได้ชมด้วยนะคะ ขอให้นักเรียนทุกคนตั้งใจชมคลิปวิดีโอความรู้นี้ด้วยค่ะ
สารต่างๆที่อยู่ภายในโลกจะหลอมที่อุณหภูมิสูงมากๆ เรียกว่าแมกมา แมกมาจะมีความดันสูงมากด้วย และจะพยายามดันแทรกตัวขึ้นมายังเปลือกโลก หินหนืดแมกมามีอุณหภูมิและความดันสูงมาก จึงดันตัวไปรอบๆ บางส่วนก็แทรกตัวอยู่ภายใต้เปลือกโลก บางส่วนแทรกตัวดันขึ้นมาตามรอยแยกของเปลือกโลก บางครั้งมีการปะทุขึ้นมา เกิดภูเขาไฟระเบิด เรียกว่า ลาวา แมกมาและลาวา แผ่ขยายตัวออกไป จึงถ่ายโอนความร้อนให้กับบริเวณรอบๆ แมกมาและลาวาจึงเย็นตัวลง และเปลี่ยนสถานะตกผลึกกลายเป็นหิน เรียกว่า หินอัคนี ผลึกหินอัคนีจะมีเนื้อผลึกหยาบหรือละเอียดก็ได้ ขึ้นอยู่กับสถานที่ เวลา องค์ประกอบของแมกมา ลาวา กระบวนการต่างๆบนผิวโลก ทำให้เกิดการผุพัง ทำลายหินที่ปิดทับออกไป เห็นเป็นภูเขา เป็นที่ราบสูงที่เป็นหินอัคนี เช่น ภูเขาหินแกรนิต เขาแก้ว นครสวรรค์ ภูเขาหินบะซอลต์ เกาะคา ลำปาง เป็นต้น
หลังจากที่นักเรียนทุกคนได้ชมคลิปวิดีโอความรู้ไปแล้ว นักเรียนได้รู้แล้วใช่ไหมคะว่า กระบวนการเกิดหินอัคนีเป็นอย่างไร ซึ่งคุณครูเมย์ก็จะสรุปความรู้อีกครั้งให้นักเรียนด้วยนะคะ โดยกระบวนการเกิดหินอัคนี เกิดจากการเย็นตัวของหินหนืดร้อนที่อยู่ใต้ผิวโลกที่เรียกว่าแมกมาและหินหนืดร้อนที่ไหลตามแนวรอยแยกของแผ่นดินที่เกิดจากการประทุออกมาจากการระเบิดของภูเขาไฟที่เรียกว่าลาวานะคะ เมื่อเย็นตัวลงก็จะกลายเป็นหินอัคนีชนิดต่างๆนั่นเองค่ะนักเรียน โดยหินอัคนีที่เกิดจากการเย็นตัวลงและเกิดการแข็งตัวของหินหลอมเหลวที่อยู่ภายนอกเปลือกโลกหรือหินหลอมเหลวที่พุ่งออกมาตามรอยแยกขณะที่เกิดการระเบิดของภูเขาไฟที่เราเรียกว่าลาวา เมื่อเย็นตัวลงเราจะเรียกหินกลุ่มนี้ว่าหินอัคนีพุนะคะ ส่วนหินอัคนีอีกชนิดก็คือเกิดจากการเย็นตัวลงและเกิดการแข็งตัวของหินหลอมเหลวที่อยู่ภายใต้เปลือกโลกที่เราเรียกว่าแมกมาเมื่อเย็นตัวลงแล้วและเกิดการแข็งตัวเราจะเรียกหินกลุ่มนี้ว่าหินอัคนีแทรกซ้อนค่ะ ดังนั้นนะคะ หินอัคนีจึงแบ่งได้เป็นสองประเภทคือ หินอัคนีพุและหินอัคนีแทรกซ้อนนะคะ เรามาดูตัวอย่างของหินอัคนีพุกันก่อนเลยค่ะนักเรียน หินอัคนีพุเกิดจากลาวาที่แข็งตัว ยกตัวอย่างหินอัคนีพุซึ่งก็จะได้แก่ หินบาซอลต์ หินแอนดีไซต์ และหินอัคนีพุอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ ก็คือหินไรโอไลท์นะคะนักเรียน ต่อไปนะคะ เรามาดูหินอัคนีประเภทที่สองกันบ้างค่ะ นั่นก็คือหินอัคนีแทรกซ้อน ซึ่งเกิดจากแมกมาที่มีการแข็งตัวนะคะ ตัวอย่างของหินอัคนีแทรกซ้อนก็จะได้แก่ หินแกรนิต หินแกรโบ หินไดออไรต์เป็นต้นค่ะนักเรียน ต่อไปนะคะนักเรียน หลังจากที่นักเรียนทุกคนได้เรียนรู้เกี่ยวกับกระบวนการเกิดหินอัคนีไปแล้ว ต่อไปเราจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับกระบวนการเกิดของหินตะกอนกันบ้างค่ะนักเรียน หินตะกอนเกิดจากการทับถมของตะกอน เศษหิน แร่ ดิน กรวด และทรายนะคะนักเรียน ซึ่งจะมีปัจจัยที่ทำให้เกิดการทับถมของหินตะกอนดังต่อไปนี้นะคะ ปัจจัยจะเกิดจากปัจจัยทางธรรมชาติ เช่น ธารน้ำ กระแสลม คลื่นทะเล เป็นต้นนะคะ ก็จะทำให้เกิดการทับถมกัน กลายเป็นหินตะกอนค่ะนักเรียน เด็กๆอยากเห็นเกี่ยวกับกระบวนการเกิดหินตะกอนไหมคะ ถ้านักเรียนอยากเห็น คุณครูมีคลิปวิดีโอความรู้มาให้นักเรียนได้ศึกษาเกี่ยวกับขั้นตอนและกระบวนการเกิดหินตะกอนด้วยนะคะ ขอให้นักเรียนตั้งใจชมคลิปวิดีโอความรู้นี้ เพื่อจะได้มีความรู้เกี่ยวกับการเกิดหินตะกอนค่ะนักเรียน ถ้านักเรียนพร้อมแล้วไปชมคลิปวิดีโอความรู้กันได้เลยค่ะ
เศษหิน กรวด ทราย จะถูกน้ำพัดพาจากที่สูงสู่บริเวณแอ่งในที่ต่ำ ตะกอนจะเริ่มสะสมตัวทับถมกัน ตะกอนที่ลอยมานี้จะตกลงทับถมกัน น้ำหนักของชั้นตะกอนที่ทับกันนี้ทำให้น้ำที่แทรกซึมอยู่ระหว่างเม็ดตะกอนถูกบีบอัดไหลออกไปจากช่องว่าง ตะกอนจะตกลงทับถมกันเป็นชั้นๆ เรียงตามขนาดของตะกอน ตะกอนใหญ่อยู่ด้านล่าง ส่วนที่มีขนาดเล็กถึงละเอียดจะแทรกอยู่ระหว่างตะกอนหยาบของทรายและกรวด แร่ธาตุต่างๆ เช่น น้ำปูน น้ำสนิม เหล็ก ซิลิก้า น้ำโคลน ที่ละลายหรือแขวนลอยอยู่ในน้ำ จะช่วยประสานตะกอนขนาดต่างๆ ให้เชื่อมต่อกัน เมื่อถึงฤดูแล้ง น้ำแห้ง ตะกอนจะจับตัวกันแน่น และเมื่อถึงฤดูฝนอีกครั้ง ตะกอนก็จะพัดมาสะสมมากขึ้น เกิดเป็นชั้นตะกอนหนาขึ้นเรื่อยๆ กลายเป็นชั้นหินตะกอน
สรุปการเกิดหินตะกอน หินตะกอนสามารถแบ่งออกได้เป็นสองประเภทคือ หนึ่ง หินเนื้อประสาน และ สอง หินชั้นเนื้อประสมนะคะนักเรียน โดยมาดูหินประเภทที่หนึ่งกันก่อนเลยนะคะ นั่นก็คือ หินเนื้อประสาน จะมีเนื้อภายในละเอียดมาก จำแนกองค์ประกอบภายในไม่ได้นะคะนักเรียน ยกตัวอย่างของหินเนื้อประสานก็จะได้แก่ หินปูน และถ่านหินเป็นต้นค่ะ ต่อไปนะคะ หินชั้นเนื้อประสม จะมีเนื้อภายในไม่ละเอียดมาก สามารถจำแนกองค์ประกอบภายในได้ค่ะ ยกตัวอย่างของหินชั้นเนื้อประสม ก็จะได้แก่ หินดินดาน และหินกรวดมนเป็นต้นค่ะ เกร็ดความรู้จากหินตะกอน ซากดึกดำบรรพ์หรือฟอสซิล จะพบได้ในหินชั้น หรือหินตะกอน ซึ่งจากภาพด้านล่างนี้นะคะ จะเป็นภาพของซากดึกดำบรรพ์หรือฟอสซิล ที่มีการขุดพบในหินชั้น หรือหินตะกอนนั่นเองค่ะนักเรียน
อ่อนเป็นหินที่แปรสภาพมาจากหินปูน ซึ่งมีการเกิดจากกระบวนการแปรสภาพที่หลากหลาย ปัจจัยในการแปรสภาพก็คืออุณหภูมิและความดันที่เพิ่มขึ้นค่ะ ทำให้หินปูนเปลี่ยนแปลง ตกผลึกใหม่ หินอ่อนอยู่ในกลุ่มหินแปรแบบไม่มีริ้วขนาน เกิดจากการแปรสภาพแบบสัมผัส เป็นการแปรสภาพจากการกระทำของความร้อนเป็นหลัก เกิดจากแมกมาแทรกดันขึ้นมาสัมผัสกับหินเดิม ทำให้แร่ในหินเฉพาะบริเวณที่สัมผัสกับแมกมาเกิดการเปลี่ยนแปลงเนื่องจากความร้อน หินแปรที่เกิดจากกระบวนการนี้จัดเป็นหินแปรแบบไม่มีริ้วขนานค่ะ
ต่อไปนะคะนักเรียน เรามาดูหินประเภทสุดท้ายกันค่ะ นั่นก็คือหินแปร หินแปรจะเกิดจากการแปรสภาพ ซึ่งจะมีผลมาจากความร้อน ความดัน และปฏิกิริยาเคมี ซึ่งจะส่งผลทำให้เกิดโครงสร้างของหินที่เปลี่ยนแปลงไป เราจึงเรียกว่าหินแปรนั่นเองค่ะ นักเรียนอยากรู้ไหมคะ ว่ากระบวนการเกิดหินแปรจะเหมือนกับหินอัคนีหรือหินตะกอนหรือไม่ ถ้านักเรียนอยากรู้ วันนี้คุณครูมีคลิปวิดีโอความรู้เกี่ยวกับกระบวนการเกิดหินแปร มาให้นักเรียนได้ชมด้วยนะคะ นักเรียนตั้งใจชมคลิปวิดีโอความรู้ของคุณครูด้วยนะคะ เพื่อจะนำความรู้มาใช้ในการตอบคำถามและทำกิจกรรมหลังจากเรียนเสร็จแล้วนะคะ สรุปการเกิดหินแปร หินแปรสามารถแบ่งตามการแปรสภาพได้เป็นสองประเภทคือ หนึ่ง การแปรสภาพแบบ Regional Metamorphism คือการเกิดจากความร้อนและความดันที่สูงมาก ทำให้เกิดแร่และผลึกใหม่ ตัวอย่างของหินที่มีการแปรสภาพแบบ Regional Metamorphism ได้แก่ หินไนท์และหินชนวนค่ะนักเรียน ต่อไปนะคะ มาดูหินแปรประเภทที่สองกันบ้างค่ะนักเรียน ซึ่งเป็นหินแปรที่เกิดจากการแปรสภาพแบบ Contact Metamorphism ซึ่งเกิดจากความร้อนและปฏิกิริยาที่ไม่มาก จึงทำให้เกิดแร่ใหม่แค่บางส่วน ยกตัวอย่างของหินที่มีการแปรสภาพแบบ Contact Metamorphism ก็จะได้แก่หินอ่อนนะคะนักเรียน หลังจากที่นักเรียนทุกคนได้ฟังเกี่ยวกับกระบวนการเกิดของหินอัคนี หินตะกอน และหินแปรไปแล้วนะคะ ให้นักเรียนนำความรู้ที่ได้ไปทำแบบฝึกหัดท้ายกิจกรรมด้วยนะคะ หลังจากที่นักเรียนทุกคนชมคลิปวิดีโอการสอนจบแล้วนะคะ วันนี้คุณครูมีการบ้านให้นักเรียนได้ทำด้วยนะคะ ซึ่งจะเป็นแบบฝึกหัดเรื่องการเกิดหินแต่ละประเภท โดยให้นักเรียนเขียนข้อมูลเติมลงในแผนผังให้ถูกต้องและสมบูรณ์นะคะ โดยให้นักเรียนทำแผนผังตามคุณครูเลยนะคะ ลอกลงในสมุดวิชาวิทยาศาสตร์ของตนเอง จากนั้นนะคะ ให้นักเรียนเติมข้อมูล ยกตัวอย่างเช่น หินอัคนีแบ่งได้เป็นสองประเภทอะไรบ้างนะคะ และหินตะกอนแบ่งได้เป็นสองประเภท ได้แก่อะไรบ้าง รวมถึงหินแปรที่เราแบ่งออกเป็นสองประเภทตามกระบวนการเกิดได้แก่อะไรบ้าง ให้นักเรียนเขียนข้อมูลเติมลงไปนะคะ เมื่อนัก เมื่อนักเรียนทำแบบฝึกหัดเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้นักเรียนถ่ายรูปแบบฝึกหัดของนักเรียน แล้วส่งลงมาในคอมเมนต์ใต้โพสต์นี้ด้วยนะคะ และอย่าลืมก่อนส่งงานทุกครั้ง ให้นักเรียนเขียนชื่อ นามสกุล ชั้นและเลขที่ของนักเรียนให้เรียบร้อย เพื่อคุณครูจะสามารถตรวจเช็ค และให้คะแนนได้ถูกต้องค่ะนักเรียน สำหรับวันนี้การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนออนไลน์ วิชาวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ของคุณครูเมธินีศรีแก้วกุล วันนี้ครูเมย์ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะนักเรียน โอกาสหน้าไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ